สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ดับฝันในคืนเข้าหอ เมียอาบน้ำสิบรอบ เหตุผลพีค ช็อก เมียอาบน้ำสิบรอบ หลังเข้าหอ ก่อนรู้ความจริง ปวดใจจนอยากหย่า หนุ่มช็อก เมียอาบน้ำสิบรอบ หลังจากเข้าหอในคืนแต่งงาน ก่อนรู้ความจริง เมียป่วยเป็นโรคทางจิตชนิดหนึ่ง เพราะมีปมจากแฟนเก่า ปวดใจจนอยากหย่า คืนวันแต่งงานมักจะเป็นวันที่มีความสุขที่สุด แม้จะเป็นวันที่แสนเหน็ดเหนื่อย แต่สำหรับเจ้าบ่าวป้ายแดงคนหนึ่ง คืนวันแต่งงานกลับทำให้เขาปวดใจจนเสียใจที่แต่งงาน เรื่องนี้เป็นเรื่องของคู่รักชาวจีน ฝ่ายชายอายุ ยี่สิบเก้า ปี ฝ่ายหญิงอายุ ยี่สิบสี่ ปี ทั้งคู่เจอกันผ่านแอปหาคู่ เขาตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ จึงตัดสินใจสานต่อความสัมพันธ์กันเรื่อยมา ฝ่ายชายอยากแต่งงานก่อนอายุ สามสิบ ปี เขาจึงขอแฟนสาวแต่งงาน และเธอก็ตกลง ครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็ยินดี เพียงแต่ในคืนวันเข้าหอ เหตุการณ์ทุกอย่างกลับพลิก ในคืนนั้นหลังจากที่ทั้งคู่อาบน้ำ ชายหนุ่มแทบรอไม่ไหวที่จะร่วมรักกับภรรยา แต่ฝ่ายหญิงกลับพยายามหลบเลี่ยง และถามสามีว่าแปรงฟันหรือยัง ทำไมร่างกายเขาถึงลื่น ทำอะไรมาหรือเปล่า อาบน้ำสะอาดไหม อย่างไรก็ตาม ชายนั้นเพิกเฉย และตัดสินใจดำเนินการต่อไป หลังจากเสร็จภารกิจและเตรียมเข้านอน ฝ่ายชายกลับได้ยินเสียงของภรรยาวิ่งเข้าห้องน้ำ ผ่านไปสองนาที ภรรยาของเขาก็วิ่งกลับมา และวิ่งกลับเข้าไปอีก เธอทำแบบนั้นเป็นสิบครั้ง จนสามีทนไม่ไหว เลยลุกขึ้นไปดูภรรยาว่าเขากำลังทำอะไรกันแน่ เขาแอบดูเธอเงียบๆ ก่อนพบว่าภรรยาของตัวเองกำลังใช้ฝักบัวอาบน้ำล้างตัว พร้อมใช้มือถูตามลำคอ เขาจึงถามว่าเธอเป็นอะไร ก่อนได้รู้ว่าภรรยาของตัวเองป่วยเป็นโรคทางจิตชนิดหนึ่ง สาเหตุเกิดจากเธอเคยมีแฟนเก่าที่มีกลิ่นปากรุนแรงมาก จนทำให้เธอรู้สึกแย่ทุกครั้งที่ต้องจูบเขา ทำให้เธออ่อนไหวกับสัมผัสและกลิ่น เมื่อสามีแสดงความรัก จึงทำให้เธอมีอาการกลัว และรู้สึกว่าตัวเองสกปรก ความจริงนั้นทำให้ชายหนุ่มเสียใจอย่างมาก ถึงขั้นอยากจะหย่ากับภรรยาทันที ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ